เฮ้ยนี่มึง
เฮ้ยมึงจะไอ้หนมมึงมาออกสิ
เฮ้ยนี่มึงเฮ้ยนี่มึงไอเด็กเสิร์ฟคนนี้มันเป็นไรวะ
เออ
ไอ้นี่มันทิ้งทองเราเล่นหรือเปล่าวะเนี่ยฮะ กินเหล้า
เฮียอยากฟังเพลงอะไรอีกไหมฮะ เฮีย
กินกินเหล้าแล้วรู้สึกเป็นไงเนี่ย
อะไรนะ
กินเหล้าแล้วรู้สึกเป็นยังไง
ไอเด็กเสิร์ฟอะมันกินเหล้าที่ดี
กินเหล้าแล้วก็
ไอเด็กเสิร์ฟอะมันกินเหล้าที่
เฮ้ย อ่อนอัวแล้วตัวนี้
เฮ้ยไอเด็กเสิร์ฟเฮ้ยเมื่อกี้มึงกินเหล้าที่ดีที่สุดแล้วมันรู้สึกยังไงวะอร่อยไหม
อ่า
อร่อยมากเลยครับเฮีย
เออ
เป็นเหล้าที่ดีที่สุดของร้านเราเลยฮะ
เออ
บักฮามเอ้ย
อ๋อ
แม่งหลอกกินเงียวเจ้าของ
เดี๋ยวผมจัด จัดเพลงแบบ
เสียหนาครับโอ้
ก่อนที่จะจัดเพลงดีๆ
ครับผม
อ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเฮียครับเฮียครับ
เอาไปเลยเอาเพลงแต่ความรักที่มันเฮงซวยให้กับ
เฮีย เฮียครับเฮีย
โอ้
น้อง
ครับ
ขอบคุณเฮียมากเลยครับผม
ชายเฮียหน่อย
เฮีย
ขอบคุณครับ
เฮียครับ
ฮะ
เฮียอกหักมาแล้วครับ
น้องชายผมอกหัก
คือเอาไปเขาคือโทรศัพท์ไป
ขอบคุณครับขอบคุณมากเลย
เดี๋ยวครับ
ให้น้องเขาน้องแต่เขาจะจะได้ร้องเพลงให้
เอาอย่างนี้นะเฮีย เฮียครับเดี๋ยวเฮียไปนั่งก่อนนะ
อะไรนะ
ครับ
เดี๋ยวผมขอเพลงให้นะครับ
อ่า
ยัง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 ไอ้มึงยังไม่ขอเพลงนะไอ้หนุ่มนะ
อ๋อครับเฮีย
อ่า <laughs> ไอ้หนุ่มมึงจะจีบลูกค้าเหรอเดี๋ยวบอกพี่ได้เดี๋ยวพี่ร้องเพลงให้เดี๋ยวเพลงนี้ให้ลูกค้าเขาขอก่อนอ่า